สวัสดีค่ะ วันนี้เรารีวิว Adult Parka นะคะ ตัวนี้จะเป็นกระสอบกางเกงยีนปราก้านะคะ จากเกาหลีพี่ค่ะ รหัส YC หนึ่งหกเจ็ด เอช เอ็ม นะคะ กระสอบใหญ่เลยนะ แปดสิบ โลนะคะ ตัวนี้ได้ประมาณ สองร้อย ตัวบวกลบนะคะ กระสอบที่เราเปิดรีวิวลูกนี้น่าจะได้ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวนะคะ โดยประมาณ มีผ้าร่ม มีงานปีนเขา มี mountain มีกางเกงสกี มีขาต่อ มี biker มีผ้าร่มธรรมดา มีผ้าร่มที่เป็นร่มหนาร่มบางนะคะ อ่า ได้แบรนด์เยอะค่ะ Fila Puma Adidas Uniqlo เอช แอนด์ เอ็ม อะไรอีกอะ แบรนด์ที่เป็นฟูบ้า ฟูโบเหรอ นะ เยอะจัด ยี่ห้อจำไม่ได้ Adidas Nike Fila Puma Uniqlo เอช แอนด์ เอ็ม มีแน่นอน จี ยู มีแน่นอนนะคะ กระสอบ แปดสิบ กิโลพี่จ๋า รหัสนี้ นี่นะคะ สไตล์ผ้าร่ม กางเกงคาโก้ กระเป๋าด้านข้าง ขาต่อ มีปนหมดเลยค่ะ อยู่ในกระสอบรหัสนี้เลย YC หนึ่งหกเจ็ด เอช เอ็ม นะคะ พี่ๆท่านใดสนใจ รับกระสอบรีวิวลูกนี้สอบถามได้เลยนะคะ อ่ะ มีแบรนด์แชมเปี้ยนด้วย มีแชมเปี้ยนด้วยนะ แคปป้าด้วย ยี่ห้อเยอะค่ะ ยี่ห้อเยอะนะคะ รีวิวกระสอบนี้ส่งฟรีนะคะ ใครรับรีวิวสอบนี้แจ้งได้เลยส่งฟรี มี Quiksilver ด้วย Airwork ด้วย แบรนด์เยอะค่ะ มีเอ่อ อะไรอ่ะ N N M อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะโอเค นะ นี่คือกระสอบเดียวพี่ กระสอบเดียวเลยนะคะ เยอะจริงๆค่ะ กระสอบเดียวนะ ฟิลล่า หลักๆก็จะออกผ้าร่มนะคะ ผ้าร่ม เกงสกีก็มีนะคะ เกงเดินป่า เกงเมาน์เทน ส่วนใหญ่จะออกงานชายมากกว่าหญิงนะคะ งานหญิงจะมีประมาณสัก ห้าหกตัวค่ะ ที่เหลือก็จะเป็นงานชายนะคะ เยอะกว่า งาน deadstock มือหนึ่งมีค่ะ ดูรีวิวเต็มกดลิงก์ไลฟ์สดด้านล่างนะคะ แคปป้า นี่คาโก้ขาต่อนะคะ แคปป้า โคลัมเบียก็มีหลายตัวอยู่นะ แชมเปี้ยน บางตัวนี่หนักอึ้งเลยอ่ะ อืม ปิดท้ายด้วย Adidas นะคะ YC หนึ่งหกเจ็ด HM ค่ะพี่ค่ะ กระสอบเกาหลีนะคะ แปดสิบ กิโลค่ะ สอบถามทางไลน์หรือทางเพจ Facebook ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ